ตอนนี้นะครับขบวนรถเร็วที่ 172 นะครับ กำลังลอดสะพานยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ วันนี้ขบวนรถเร็วที่ 172 นะครับล่าช้า 166 นาทีนะครับ ล่าช้า 166 นาทีนะครับ นี่ครับขบวน 172 นะครับขบวนรถเร็วนะครับ มาแล้วครับวันนี้ทำขบวนโดย GEA นะครับ เห็นไกลๆรู้เลยนะครับ หัวรถจักร GEA number อะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ หัวรถจักร GEA 4542 ครับ นี่นะครับหัวรถจักร GEA 4542 นะครับทำขบวน รถเร็วที่ 172 นะครับต้นทางสุไหงโกลกปลายทางกรุงเทพนะครับ กำลังจะผ่าน ชุมทางหนองปลาดุกนะครับด้านหน้านะครับ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับรถเร็วที่ 172 ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ